สวัสดีชาวสับปะรดสีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ที่นี่ก็คือช่อง binbrom นะ แล้วก็วันนี้นะครับเรามา ทำเตรียมสิ่งที่สำคัญมากเลยนะฮะสำหรับ ในการปลูกต้นสับปะรดสีนะครับ หรือว่าต้นไม้หลายๆชนิดเลยนั่นก็คือแท็กป้ายชื่อนั่นเองนะฮะ ตัวแท็กป้ายชื่อนี้มีความสำคัญยังไงนะก็ ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราเลี้ยงต้นไม้เนี่ยนะครับ แล้วเราลืมจดชื่อเข้าไปเนี่ยแล้วติดไปกับต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยนะฮะถ้าผ่านไปสักประมาณปีนึงหรือครึ่งปีก็ตามเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะลืมชื่อต้นไม้ต้นนั้นไปก็ได้นะครับแล้วเพื่อให้ เรียกว่าเพื่อให้ต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยยังถูก จดจำชื่อเอาไว้ได้อย่างถูกต้องเนี่ยนะฮะเราจึงต้องมีการใส่แท็กพวกนี้ติดไว้กับต้นไม้อยู่ ตลอดเวลานะครับ อาจจะ <coughs> ถ้ามี1ต้น ชนิดต้นละ1ชนิดเนี่ยนะก็ใส่ไปแท็กเนี่ยแท็กละต้นแท็กละต้นที่กระถางของเขานะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าบางทีมีหลายต้นนะฮะก็อาจจะ1กลุ่มที่เราเลี้ยงเอาไว้เนี่ยก็มีแท็กเนี้ยอาจจะสัก 1-2 อันนะฮะวางเสียบเข้าไปในกระถางตรงนั้นนะครับ ก็จะได้ไม่ลืมว่าต้นไม้ต้นนั้นชื่ออะไรนั่นเองนะฮะตัวแท็กเนี่ย ของผมเนี่ยนะผมจะชอบใช้อยู่2สีแค่นั้นเองครับก็คือ สีขาวแล้วก็สีเหลืองแบบนี้ เนื่องจากว่าเวลาที่เราเขียนลงไปชื่อบนไปวันนี้นะฮะมันจะเห็นชัดเห็นได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับแท็กสีพวกนี้ถ้าเกิดว่า บางคนใช้สีเขียวนะฮะหรือว่าสีออกม่วงๆก็มีนะครับ เวลาที่เราใช้ปากกาเขียนเข้าไปเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่ามันมองไม่ค่อยเห็นนะฮะไม่ค่อยชัดละอาจจะ เวลาหยิบขึ้นมามันก็ต้องมานั่งเพ่งนิดนึงนะฮะกว่าจะมองเห็นได้ ดังนั้นผมจะชอบใช้สีสว่างๆแบบนี้นะครับ สีขาว สีเหลือง สีส้มอะไรก็ได้นะฮะหรือว่าสีอะไรอีกล่ะสีชมพูก็ได้นะครับ ขอให้เป็นเน้นโทนสว่าง <coughs> ตัวแท็กอย่างสับปะรดสีที่ผมใช้เนี่ยผมก็จะมีอยู่ ขนาดเดียวนี่แหละที่ผมใช้นะฮะก็คือขนาดอันนี้ก็คือ2คูณ10นะครับ อันนี้คือ2คูณ10นะฮะ แล้วก็แต่ทีนี้เวลาที่ผมใช้เนี่ยผมก็จะไม่ได้ใช้ทั้งแผ่นอย่างนี้หรอกนะฮะเนื่องจากว่าอะไรขี้เหนียวมันเปลืองครับก่อนจะใช้เราก็ต้องมาทำการตัดแบ่งครึ่งก่อนนะครับอย่างที่หลายๆท่านบางทีซื้อต้นไม้มาอาจจะเจอแท็กแบ่งครึ่งมาก็คือ2คูณ10เนี่ยนะฮะเราก็เล็งนิดนึง ตรงกลางหน่อยไม่ต้องไป อะไรมากนะครับ แล้วก็ ค่อยๆตัดไปตรงๆแบบนี้เลย เราก็จะได้แท็ก ขนาด1x10มาแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะใช้สามารถ ใช้เขียนชื่อลงไปได้นั่นเอง <coughs> ตัว แท็กเนี้ยนะฮะ ถ้าให้ดีเนี่ยอย่าเลือกที่ จะแนะนำว่าอย่าเลือกที่มันมันๆนะครับ เนื่องจากว่าบางทีเราเอาดินสอเขียนเนี่ยจะไม่ค่อยติดนะฮะ ขอเลือกที่มันด้านๆนิดนึงนะครับ เวลาที่เราใช้ดินสอเนี่ยเขียนเข้าไปเนี่ยนะฮะ มันก็จะติด ชัดแล้วก็ ทนกว่านั่นเองนะครับ พวก ปากกาเขียนซีดีหรือปากกา marker ทั้งหลายเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยอยากให้ใช้เท่าไหร่นะฮะ ปากกาอย่างเช่นพวกปากกาหัวม้าแบบเนี้ย มันเขียนตอนแรกๆเนี่ยนะ เวลาเขียนมันก็จะติดชัดดีอยู่หรอกนะครับ แต่ว่าเวลาที่พอเขาไปเจอความร้อนนะ เจอแสงสว่างนะครับ หรือว่าเจอความชื้นนะฮะ นานๆเข้าเนี่ย บางทีผ่านไปปีนึง ป้ายที่เราเขียนไว้ชัดๆเนี่ยดึงขึ้นมาอาจจะไม่เหลืออะไรให้เราเห็นเลยก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าพวกหมึกพวกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จางหายไปหมดนะครับ ดังนั้น ตัว อุปกรณ์ที่ผมว่า ดีที่สุดเลยที่ใช้ก็คือดินสอนะฮะ ดินสอไม้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรอย่างอื่นที่พิสดารกว่านี้นะครับ อย่างเงี้ยเขียนติดดีมากๆนะฮะ แล้วก็อยู่ทนด้วยนะ อยู่เป็นปีก็ยังไม่หายนะฮะ ถ้าเราไม่เอามือไปแบบไปถูหรือว่าลูบไปลูบมาแบบนี้นะครับ เวลาที่เราเสียบป้ายเอาไว้เนี่ยนะ เป็นปีเขาก็ยังอยู่กับเราดีอยู่นะครับ เราก็จะได้จำชื่อต้นไม้ต้นนี้ได้นะว่าอ๋อต้นนี้คือต้นไม้ชนิดนี้นี่เองนะครับ เวลาที่เรานำไปขายต่อหรือว่านำไปแบ่งแจกจ่ายกันเนี่ย คนที่ได้รับต่อไปเขาก็จะทราบได้ว่าอ๋อต้นนี้มันคือ ต้นอะไรมานั่นเองนะครับ จะได้ต้นไม้แต่ละต้นเขาก็จะได้มีคุณค่าในตัวของเขาเองด้วยนะครับ มีชื่อที่ยังถูกระบุได้อย่างถูกต้องนะครับ <coughs> ทีนี้วันนี้ นอกจากว่าเราจะเตรียมแท็กแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำแท็กป้ายชื่อ แล้วก็แท็กสำหรับใส่เกสรไปด้วยกันเลยในคลิปเดียวนะฮะ อันนี้เวลาที่ซื้อมาเขาก็จะขายมาเป็น100ชิ้นแบบนี้นะครับ มัดมานะครับ หาซื้อได้ตามร้านต้นไม้ แรกๆเนี่ยอาจจะซื้อมาลองก่อนไม่ต้องเยอะมากนะฮะ ดูว่าเนื้อ กระดาษเนื้อพลาสติกเนี่ยถูกใจเราไหม ไม่ต้องแข็งมากถึงขนาด เอาเวลาจะตัดต้องฝืนมานะฮะ ก็อ่อนๆอย่างเงี้ยผมก็โอเคแล้ว แต่ไม่ใช่อ่อนมากถึงขนาดแค่แบบเสียบอะไรไปตรงๆ แล้วก็งอเลยเนี่ยนะฮะ อันนั้นก็อ่อนเกินไป ผมก็ให้มันมีความแข็งนิดนึง แบบนี้อย่างเงี้ยกำลังสวยเนี่ยนะครับ เราก็ค่อยๆมานั่งตัดไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ อันนี้เราก็ตัดแบ่งครึ่งไปเรื่อยๆ อาจจะซื้อมา100อันแล้วก็ตัดให้หมด100อันเลยก็ได้นะฮะ พอเราตัดครบหมดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็เก็บเอาไว้นะฮะ แบบนี้ในกล่องแบบนี้ อันนี้คือผมตัดไว้เนี่ยนะฮะ แล้วเวลาที่เราจะใช้งานเนี่ยก็แค่มาหยิบไปเนี่ยเขียนชื่อนะฮะ พร้อมใช้ได้เลยนะครับ พอดีจริงๆแล้วมันจะต้องมีดินสอสั้นๆขนาดนี้อยู่ในกล่องด้วย แต่ทีนี้หายไป ผมยังหาไม่เจอเลยนะฮะดินสอนะครับ ก็จะพยายามหาดินสอที่ขนาดมันใส่ไว้ในกล่องอย่างเงี้ยได้ ติดไว้ด้วยกันเลย1อันนะฮะ เวลาไปไหนเราก็ยกกล่องนี้ไปทั้งกล่อง เพื่อเวลาเราตัดหน่อหรืออะไรก็ตามเราก็จะสามารถเขียนชื่อ แล้วก็เสียบไว้ที่หน่อตรงนั้นได้เลยนะครับ จะได้ไม่หลงนะฮะ ไม่ลืมกันนั่นเอง นี่เป็นแท็กป้ายชื่อนะครับ ทีนี้แท็กที่ผมจะใช้ผสมเกสรเนี่ย ผมจะใช้แท็กสีเหลืองแบบนี้นะฮะ แท็กผสมเกสรถ้าได้ดูคลิปเก่าๆที่ผมทำมานะฮะ ก็จะเห็นว่าผมจะมีแท็กสีเหลืองเล็กๆเนี่ยนะฮะ เสียบอยู่ที่ตรงบริเวณดอกของเขานั่นเองนะครับ วิธีการที่ผมจะทำเนี่ยผมก็ไม่ยากก็คือตัดเจ้าแผ่นนี่แหละ ย่อยออกมาเป็นชิ้นๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวตัดยังไง เดี๋ยวตัดพร้อมๆกัน การแรกเราก็จะตัดตรงหัวแหลมๆตรงนี้ทิ้งออกไปก่อน ตรงนี้นะฮะ ก็จริงๆไม่ต้องถึงขนาด เอาดินสอมาร์กวัดอะไรให้เป๊ะมากนะฮะ ก็ตัดกะๆเอา ทีนี้พอตรงนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะตัดแบ่งเป็น3ชิ้นแนวยาวนะครับ ก็กะเอาเลยนะฮะ ให้มันใกล้เคียงกันนะฮะ ไม่ต้องเป๊ะมากนะครับ หรือว่าจะ เล็กๆใหญ่ๆหน่อยก็คงไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเราก็หน้าที่ของเขาก็คือใช้ในการเป็นโค้ดชื่อนั่นเองนะครับ ว่าต้นนั้นเนี่ย ที่เราผสมดอกมาเนี่ย ดอกนั้นผสมกับเกสรอะไรมานะครับ นี่ก็ตัดออกมาอย่างนี้ ปึ๊บ พอเราตัดเรียบร้อยนี่ ตรงนี้ผมก็จะแบ่งเป็น4ชิ้นนะครับ ก็จะมี 1 2 3 4 เราก็ค่อยๆตัดครึ่งก่อน ปึ๊บ แล้วก็แบ่งครึ่งอีกทีนึง ด้วยวิธีการกะเอาเลยนะครับ นี่ก็แบ่งครึ่งอีกทีนึงปึ๊บ เราก็ทำอย่างนี้ให้ครบหมด ทุกอัน กะแบ่งกะเอา นี่ก็อันสุดท้าย 1ทีนี้พอเราตัดอันนี้เสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นเล็กๆแบบนี้มานะครับ ยังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวเราจะต้องแบ่งครึ่งแนวทะแยงตรงนี้อีกหนึ่งที่เดี๋ยวขอรวบมาก่อนจะได้ไม่งงกัน เราก็เล็งตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ ตัดแนวทะแยงเข้าไปฮึบได้มาแล้ว2ตัดอย่างนี้ทุกอันเลยนะครับ ค่อยๆตัดไป อันนี้ชิ้นสุดท้ายนะครับ เราก็ตัดเอียงๆเหมือนกัน ปึ๊บ พอเราตัดเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะได้ชิ้นสามเหลี่ยมแบบนี้ออกมา นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ชิ้นสามเหลี่ยมแบบนี้ ซึ่งเราก็จะใช้ในการเขียนว่าชิ้นเนี้ย อันนี้ดอกนี้ที่เราผสมเนี่ยผสมกับเกสรตัวผู้ชนิดอะไรมานั่นเอง เราก็เขียนชื่อเกสรตัวผู้ลงไปในนี้ จากนั้นเราก็เอาไปเสียบที่ดอกไม้ดอกนั้นนะครับ ที่เราทำการผสมไปเพื่อให้ รู้ว่า ดอกนั้นผสมกับอะไรมานั่นเองนะฮะ นี่ก็จะเป็นชิ้น สามเหลี่ยมเหลืออีกหนึ่งอันก็คือตรงหัวเมื่อกี้ ที่เราตัดออกมานะครับ ตรงหัวนี้เราก็แบ่งเป็น3ชิ้น ก็คือกะเอาเหมือนกัน นะครับ ปึ๊บแบบนี้ เราก็จะได้ชิ้นสำหรับ เป็นแท็กเกสรตัวผู้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำแท็กนั่นเองนะฮะ ก็ เพื่อนๆ ชาวสับปะรดสีก็อย่าลืมนะครับ ลองไปหาแท็กแบบนี้ที่ชอบนะฮะ แล้วก็ทำเก็บเอาไว้นะครับ ใส่กล่องเอาไว้นะฮะ เวลาที่เราจะได้ แยกหน่อนะฮะ หรือว่าลงปลูกเนี่ย เราก็จะได้มีป้ายชื่อแบบพวกนี้นะฮะ เตรียมเอาไว้นะครับสำหรับใส่ชื่อน้องๆนะฮะ จะได้ไม่ลืมกันในอนาคตนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันมานะครับ อย่าลืมนะฮะกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์ให้คลิปเป็นกำลังใจให้ช่องกันด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะมีสับปะรดสีอะไรมาให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับวันนี้ขอบคุณครับ